คือต้องคุมไฟให้ได้
ใช่ต้องคุมไฟด้วย
คุมไฟไม่ได้ก็
ไฟและกระทะเนี่ยต้องร้อนเต็มที่ถ้าไม่ร้อนเต็มที่เนี่ย มันก็จะติด พอติดปั๊บมันก็ร่อนไม่ไป แล้วไฟถ้าแรงไป หน้าพวกนี้จะไหม้ก่อน
อืม
แต่อันไหนไม่สวยตัดออกหน่อยนะ <laughs> อันไหนที่ไม่ดูดูดออกมันก็ได้
เออ
เนี่ยคือมันจะ ลดเวลาในการทำ มากเลยครับถ้าเราร่อนไว้ก่อน
ใช่ใช่
ทุกอย่างมันก็พวกนี้ก็อาศัยความชำนาญด้วยฮะ
ใช่ครับ
ความชำนาญแล้วก็เราก็ทำ บางทีก็
อืม
มี
บรรบรรยากาศในครัวของอาเล็กราชวงศ์ครับ
นี่เป็นกระเพาะปลาผัดแห้งครับ
อันนี้กระเพาะปลาผัดแห้งครับนี่ใส่อะไรไปแล้วมั้งคะเนี่ย
เอ่อก็มี เป็นพวกน้ำมันหอยพวกซอสปรุงรสเนี่ยครับแต่ว่ามีไข่ด้วย
นี่ ไข่ด้วย
ครับ
แล้วกระเพาะปลาก็คลุกอยู่ในนี้แล้ว
ครับผมมีไข่มีเนื้อปูฮะ
อ๋อเนื้อปูฮะ กระเพาะปลาผัดแห้ง
ไข่มีเนื้อปู
อืมอันนี้คือให้แห้ง
ครับผมเพราะบางทีเวลาเรา ใส่ไข่ลงไปเนี่ยกระเพาะปลาเนี่ยโดยธรรมชาติมันก็จะอมน้ำไงมันก็จะอมไข่
ครับ
พอไข่เนี่ยถ้าเราไม่กดออกไม่อะไรเพื่อให้มันแห้งบางทีไม่สุกมันก็เหม็นคาวครับ
ฮะ
เหม็นคาว
อืม ถั่วงอกอืม
ครับผมถั่วงอกไม่ต้องสุกมากเดี๋ยวมันก็ไปสุกที่โต๊ะอยู่แล้ว เพราะถั่วงอกมันไม่ค่อย
อะไรใส่เลยใส่ตอนหลัง
ครับ เนี่ยสังเกตได้เลยว่ามันจะแห้งๆครับผม ถ้า เราเน้นน้ำมันมากก็จะแบบโอ้โหมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะกระเพาะปลามันก็มีน้ำมันอยู่แล้วครับ
อืมเสร็จแล้วก็ปลา อันนี้ก็เป็นคั่วไก่อ่าแต่เป็นเป็นแบบ
เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
เส้นก๋วยเตี๋ยว นี่เราปรุงเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ปรุงเลยจริงๆปรุงในกระทะก็ได้ครับแต่ว่าผม ก็ใส่ข้างนอกก็ได้ข้างในก็ได้ครับเหมือนกัน
อ่า ครับ
แล้วอันนี้แล้วแต่ใครจะสะดวก
อืม
ไม่ว่าผัดเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นบะหมี่อะไรก็แล้วแต่นะ ไข่ยังไงก็ต้องคั่วในกระทะให้สุกก่อนแล้วก็ใส่พวกเส้นพวกอะไรลงไป
อืม
เพราะไม่งั้นเวลาใส่พวกนี้ลงไปมันจะคาว
อ๋อ
คาวไข่ ที่อื่นเลยอาจจะแตะซีอิ๊วดำแต่ที่นี่ไม่เน้นนะซีอิ๊วดำบางที บางคนลูกค้าดำๆเขาก็ไม่ได้ชอบ
ครับ
อันนี้ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด
ฮะ มันก็พอจะมีสีจากซอสปรุงรสอย่างอื่นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับผมแล้วก็ อย่าง เส้นเนี่ยถ้ามันเจอความร้อนเจอก้นกระทะเนี่ยมันก็จะออกสีมันอยู่แล้ว
อืม
จากจากที่เราเห็นขาวๆเขาลงไปว่า
ครับ
อย่างนี้มันก็สีพอดีพอดีน่ากิน
ใช่ใช่
นะครับ
อืมคั่วไก่เส้นใหญ่นะคั่วไก่เส้นใหญ่โรยด้วยปลาท่องโกกรอบ
ครับ
อืม อ่า เรียบร้อยอ่ะโชว์ผมหน่อย <laughs> ต้องให้คนรูปหล่อถือฮะ นี่ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆยังอยู่ที่ร้านอาเล็กราชวงศ์ฮะ เมนูนี้คือปูนิ่มทอดกระเทียมใช่ไหมฮะอ๋อนี่คือปูนิ่มที่เรา ซื้อมาเก็บไว้ซื้อรู้สึกว่าเพื่อนผมซื้อจากเยาวราชใช่ไหมเนี่ย เพื่อนกมลผมซื้อจากเยาวราชอันนี้แช่ช่องฟิตไว้เป็นปูนิ่ม
จริงๆอยู่กับเขามันก็ฟิตอยู่แล้วครับ
อันนี้ อ๋อเขาฟิตมามาถึงแล้วก็ฟิตต่อ
เราต้องฟิตต่อ เพราะพวกนี้ถ้าปล่อยแบบเหมือนปูสดไม่ได้เดี๋ยวตัวมันจะแข็ง
ครับ
แข็งก็ไปแค่เป็นปูนิ่มแล้ว
อันนี้เป็นปูนิ่มทอดกระเทียมเมื่อเมื่อกี้เห็นแกะๆเอาอะไรทิ้งไปฮะ
อ๋อไอช่วงเขาเรียกช่วงไอไอตรงฟองน้ำมันนะฮะตัวตรง
อ๋ออ๋อไอไอไอที่เป็นฟองน้ำ
ไอ้นั่นคือมันกินกินไม่ได้ฮะเนี่ย
กินไม่ได้อยู่แล้วอ๋อ
อ่ามันกินไม่ได้ เนี่ยมันจะเป็นอ่าฟองน้ำมันอยู่นี่ฮะ
อ่าครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนั้นมัน มันก็น่าจะใช้ประโยชน์อะไรของมันทุกอย่าง
อ่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เราทิ้ง
แต่ทิ้งนะเพราะมันกินไม่ได้
<laughs> ปูนิ่มทอดกระเทียม
ครับต้องแช่ให้มันคลายตัวก่อน
อ่าแช่ให้คลายตัวนี่กระทะนี่ก็เตรียมไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่ากระทะที่เตรียมเพื่อจะทำ อ่าหอยนางรมทอดกรอบนะ
หอยนางรมทอดกรอบ
อ่าหอยนางรมทอดกรอบก็ไม่ได้แตกต่างกับออส่วนมากนักแต่ว่าแป้งกรอบต้องตรงโน้นครับ
อืม
ตรงโน้นที่ทอดแป้งกรอบมา
อ่าอ่าตอนนี้มาดูมาดูหอยนางรมทอดกรอบก่อน
เอาแป้งกรอบ
ในใน อันนี้เป็นแป้งเฉยๆใช่ไหมฮะ
แป้ง ครับเอาแป้งไปก่อนแล้วก็เอาหอยราด
อ๋อแล้วในนี้แป้งเป็นแป้งอะไรครับพี่
แป้ง แป้งเท้า แป้งเท้าผสมกับไข่ไก่
แป้งเท้ากับไข่ไก่ตีกันแล้วก็เอามาทอด
ครับครับ เอามาทอด
อ่านี่เสร็จแล้ว
ครับครับ
กำลังเคลียร์น้ำมันอยู่
ไม่เสียน้ำมัน
อ่าครับ อ๋อให้ได้ตัวแป้งก่อน
แป้งเท้า ครับครับ
แล้วเดี๋ยวหอยนางรมจะตามมา
ครับเอาหอยลงตาม
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวไปดูครับ
ได้
คือ
หอยนางรมแป้ง
ต้องแยกงานกันฝั่งโน้นทอดแป้งกรอบ
ครับ ใช่จะได้เร็ว
อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งผัด
อ่านี่เขาลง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 จานละ
แล้วก็หอยราด
ก็นิดหน่อย
อ่าหอยนางรมเตรียม ครับ อ่ามา
คือจริงๆหอยนางรมนี่อย่าว่าลวกเลยเป็นการสะดุ้งน้ำมากกว่าสะดุ้งน้ำร้อน
ครับสะดุ้งน้ำ
เพราะว่าเราไปผัดจริงๆมันหอยมันจะยุบตัว หอยมันยุบตัว
น้ำมันหอย
ครับ
ซอสปรุงรส
ชูรสนิดหน่อยอันนี้เพราะว่า
ชูรสนิดหน่อย
น้ำตาลนี่
น้ำตาลนิดหน่อย
เอ่อแต่บางคนก็ไม่ชอบน้ำตาลก็
ครับพริกไทย
ครับแล้วก็อันนี้เหล้าจีนเพิ่มความหอม
เหล้าจีน
เพิ่มความหอม อันนี้ก็จะเป็นแป้งมันผสมน้ำธรรมดานี่นะ
อื
อันนี้จะบอกว่าใส่มากใส่น้อยมันพูดยากอ่ะมันอยู่ที่ประสบการณ์
ใช่
เพราะส่วนใหญ่มันไม่เคยได้ชั่ง เพราะแป้งมันก็เพราะบางยี่ห้อเหมือนกัน ของแป้งมันฮ่องกงเนี้ย
ครับ
ใส่แค่เนี้ยเหนียวหนึบเลย
อืม
คือมันพูดไม่ได้ว่าจะต้องต้องใส่เท่าไหร่ แต่อย่างของไทยเนี่ยมันก็อย่างนี้นะฮะมันก็ อันนี้ประสบการณ์ล้วน
อ๋อ
ๆต้องเป็นประสบการณ์ครับ อันนี้ต้นหอม
อ่าต้นหอมลง
ธรรมดาครับ
ก็คล้ายๆอส่วนเนาะ
ถ้าข้าวเอาส่วนนะแต่เอาส่วนมาใส่ไข่เนี่ยฮะ
นี่ลวกก่อน
ลวก
สะดุ้ง
อ่าเป็นการกระดุ้งน้ำร้อนเนี่ยธรรมดา
ลวกมากเดี๋ยวเดี๋ยวหายหมด
โอ้โห เดี๋ยวลูกค้าบอกอืมเอาอะไรให้
นี่ครับ ลงไป
แค่นี้ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
กระทะที่เผาร้อนเตรียมรอไว้แล้วก็อย่างเงี้ย
แดงเลยนะ <laughs> แดงเลยนะ
ครับแดงก็คือ ใส่น้ำมันลงไปเลยใส่เยอะๆไปเลย
อ๋อเยอะๆเลย
แล้วก็เทออก
อืมเคลือบ
เพื่อให้กระทะมันลื่นนะ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยใส่น้ำธรรมดาแล้วนี่นะฮะลงไปเนี่ย
โอ้โห
คือสาเหตุที่ใส่ ใส่น้ำหนึ่งไม่ให้แป้งมันเกาะตัวกันเหนียวเกินไป แล้วมันจะไม่ติดกระทะ
โอ้
แต่ถ้าใส่แบบแป้งมันลงไปปั๊บ ไม่ทันครับ ติดกระทะหมดเนี่ยฮะมันก็จะออกมาประมาณนี้
แวบเดียวเองนะเนี่ย
ครับเพราะว่าพวกนี้
ถ้านาน
มันจะหดหมดนะฮะ
มันจะไม่เหลืออะไร <laughs> เออนี่เสร็จแล้ว
ใช่ฮะมันจะไม่เหลืออะไร เสร็จแล้วครับ
อ่าเอาพี่เขียวยกโชว์ให้ผมเป็นหน้าปกให้ผมพี่จะได้รอๆขึ้นปกผมหน่อย
ครับผม
อ่าอะไรนะหอยอะไรนะ
หอยนางรมทอดแป้งกรอบครับ
ครับแห่ง Alex Rajawong นี่ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับเมนูนี้
ครับ ครับ
นี่ว่าคนธรรมดาเราจะได้รู้
เค็มไม่หน่อยเค็มไม่หน่อย
อ๋อ เป็นน้ำมันหอย
ปูขึ้นมาแล้วครับ
นี่ก็คือ
ปูนิ่ม
อ๋อ
อาจจะ
จริงๆต้องเยอะหน่อยเลย แล้วเราจะมากี่คนในโซ
นี่ บีบเอาน้ำมันออกครับ
มาเปล่า
ให้มันคลายคลาย
ครับแต่ไม่ไม่ต้องบีบแรงเพราะว่ามัน
น้ำแข็ง
ปูนิ่ม
ปูนิ่ม
ปูนิ่มทอดกระเทียม
ปูนิ่มทอดกระเทียม
คือจริงๆมันก็ไม่ไม่เราเราไม่สามารถที่จะบีบออกได้หมดแต่ให้มัน
มันไม่ทำ
จืดลงให้ได้มากที่สุดนะ
ไม่ทำมากี่มา
อืม
เพราะว่าโดย
อ๋ออ๋อเขาเขาดองมานี่เอ่อหมายถึงไงเขาใส่เกลือมาเหรอฮะ
มัน มันผมไม่แน่ใจว่ากรรมวิธีการผลิตคือเหมือนกับว่าเข้ามาแล้วเนี่ย
ไอ้คนที่ไว้มา
อ่าพอเวลาเขาออกจากกระบอกใช่ไหมฮะ ตอนที่ผลิตอะออกจากกระบอกแล้วเขาเข้าฟิตเลย
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นน้ำทะเลซึ่งเค็ม
อ๋อ อันนี้
แล้วพอมาถึงเรา มันมีอยู่แค่สองอย่างที่ใส่ได้ ก็คือ
มี มีเหล้า
เหล้าจีนแล้วก็พริกไทยเพราะสั่งทอดกระเทียมพริกไทยใช่ไหมฮะแล้วก็
อืม
ชูรสนิดนึงซึ่งไม่ไม่ต้องเยอะแต่น้ำตาลนี่ค่อนข้างจะหนักหนักขึ้นมานิดนึง เนี่ยประมาณนี้แต่ไม่ใช่ว่าหนักมากจนหวานนะฮะ
เพราะ แต่มันมีรสเค็มแล้ว
ใช่มันมีรสเค็มแล้วเราไม่สามารถใส่เค็มได้เลย
อืม
แล้วก็ขยำขยำแล้วก็ชุบแป้งขาวฮะ
อืม อืมนี่ถ้าผมไม่ทำเองสงสัยจะเค็มน่าดูเลยคงจะใส่
มัน มันไม่ได้เลยมันเค็มมาก
ต้องรู้ก่อนนะต้องรู้ก่อน นี่ส่งไปทางนู้นทอดใช่ไหมฮะ
ครับผมทอดนะ
เออ
ทอดแล้วบ่ต้องไฟแห้งแล้วไปมันสิ
อ่าอ่าอ่า ฝาแป้งอะไรครับเอาแป้งอะไรลงครับเนี่ยอ๋อแป้งมัน
แป้งมันของพี่เลยแป้งมันแป้งมันแป้งแป้งแห้งครับ
โรยแป้งมันหน่อย
โรยแป้งมันอ่า
ปูนิ่ม ปูนิ่มทอด
ขอโทษนะครับครับ อา
โรยแป้งมันหน่อย่ โรยแป้งมันหน่อยมันจะสวย
แป้งมันลงไปพอปะแปะแป้งมันนะเนาะ
ปะแป้งนิดหน่อยอย่างนั้นเราฝาดหน้าได้แล้วหน่อยเดียว เราอย่าใส่เยอะ เอาแป้งให้สีมันสวย
อืม นี่จะใช้ไฟปานกลางหรือเปล่าครับเนี่ย
ไฟไฟอ่อนๆครับ
อ๋ออ่อนหน่อยเนาะ
แต่น้ำมันให้มันร้อนก่อน
อ๋อรอน้ำมันร้อนแล้วค่อยหยอดลงไป มีหน้ามันไม่ค่อยกระเด็นหรอกผมเห็นแล้วมันมัน
ไม่ไม่ไม่กระเด็นครับ กระเด็นแต่ไอ้หมูกรอบ หมูกรอบเข้าใกล้ไม่ได้หรอก
อืม
หมูกรอบเอาลงไปเอาฝาปิดไว้หนีเลยตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้ม นี่เราบีบน้ำมันออกแล้วมันไม่ไม่โอเค หมูกรอบกระเด็นนะ
ทำแป้งคล้ายๆเหมือนกับหมูกรอบเลย
เนาะ เอาเอาหมูกรอบเราต้มด้วยนี่มันปูแล้วมาทอดกันทอดเฉยๆแล้วก็สลัดกระเทียมแค่นั้น
อืม คือเมื่อกี้เนี่ยรสชาติก็ที่พี่เขียวเขาใส่แล้วอะเนาะ
เออ เราตัดใส่รสชาติไปแล้วตอนนี้ก็โรยกระเทียมหน่อย
ครับ อ่าตอนนี้ก็ความชำนาญของของการทอดแล้ว
อืม
ก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมาหน่อยๆเนาะ
หอมหอมอร่อยครับ
หอม
ทอดง่ายเลยตอนนี้ พวกที่ยากก็ยาก พวกที่มีน้ำตาลทอดแล้วระวังต้องมาก ไม่ให้ออกไม่ถึงแล้ว ไม่มันปลา
ใช่แล้วอ่าใช่แล้ว
ปลาแล้วทอดนานอันนี้ทอดนานเลยทอดเสร็จแล้วก็เอา เพราะว่าเขาจะทำสลัดปูนี่
ทำทำก่อน ไม่น่าอย่างนะเพราะว่าจะทำ เหมือนว่าไปส่งของแล้วเขาไปขับตรงไหนก็ไม่รู้ไม่ได้ถาม หาว่า ไปจอดหน้าบ้านเขา ไปจอดหน้าบ้านเขาไม่ได้เขาจอดหน้าบ้านเขาแล้วตัวเองไม่รู้ ตัวเองไม่รู้เรื่องว่า เราจอดเป็นโม
นี่
เราใส่กระเทียม แล้วก็เทียมราด
อ่าตอนนี้ก็กระเทียมเพราะมันก็ปูนิ่มอะไรนะ
ปูนิ่มทอดกระเทียม
ทอดกระเทียม
อันนี้กระเทียมเราเตรียมเสร็จแล้ว
อ่าเตรียมเจียวเรียบร้อย
เตรียมแล้วก็
มีบรรยากาศฝนเหมือนฝนจะมานะฮะเนี่ย
อืมมันตกตกแถวว่านอกตก
อ่า
ครับแค่นี้เสร็จเรียบร้อยครับ
อ่า เสร็จเรียบร้อยครับอ่า คุณคุณคุณลุงยกโชว์ให้ผมก่อนทำหน้าปกก่อนอ่า นี่ครับนี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปูนิ่ม